ครับ
ว้าย ตาย ทะเล ทะเลมีชีวิตกูสิบ่ตาย
บ่รู้ละ ให้โชว์พลังเสียง ลีลาท่าทาง แข่งแค่รอบเดียว ใส่ดนตรีช้า เอาจากคะแนนโหวตพี่น้องโหวตผู้ใดผู้นั้นชนะเลย ทันทีไปเป็นตัวแทนประกวดเวทีมื้ออื่น เอมออน เริ่มเลยครับ พอมีโอกาสแก้ตัวเด้อ เต็มที่เลย
รักเด็กจริงปะค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อ เฮียยอยเสตา
สาธุเด้อ อย่าบอกมาเลย เป็นยังไง
ชิกา ชิกา เป่าแต่แลดอกคอยไอ้ปา ตื่นแต่ตี 4 คอยที่บอกก็สอ อยากอาบรอยยิ้ม
ดูลีลา ดูลีลา
ลูกกลิ่นและที่ใจจะจอวันนี้และดอกเป็นวันได้พอได้เป็น
พี่น้องทั้งนี้อยากเห็นหน้ามึง มึงแยกไปกิน
มันอวยทั้งนี้บ่ได้ตา มันไปทั้งนี้แล้ว
เอาไปต่อเลย เค้นไป
ชัยโย ตำรวจมาสั่งเลิกแล้ว
มาตรวจงาน
ขอโทษหลายๆ ค่ะ
เรามาตรวจงาน ไป อีเค้นลองมึงแล้วไป เอาคักๆ เลย
ไอซีซีนา
พี่เจ้าหน้าที่นี่ก็บอกแค่ว่า
มึงฟังดนตรีได้ไหมเท่
อีปอบเนี่ยเนาะ ซ้ำไม่ยังอยู่เต้นกาชาด
เท่งมึงหล่อเหลี่ยมเท่ง เอาผ่านไปก่อน อีตับดีกว่า เอาตับ ตุ๊ตับไก่ทองมาเลย ตั้งสติได้หล่ะที่ผู้บันเขาได้หมด
ปูนี่อีปี อีปี อีปี เก็บลาย ปูนี่อีปี
เดี๋ยว เพลงมึงเอียงคือมีแต่แนวเก่าเถอะตับ มึงไปหน้ามาหลัง
มันก็มีซ้ำนี่เนาะ
โอ้ย ตัวบ่เข้าใจการเป็นนักร้องเด้ ตัวเห็นบ่เบียร์พร้อมพงษ์คนบ้านเฮากะดัง
เออ บ้านหนูนี่ล่ะ
เออ เวลาเขาร้องเพลงนี่ เขามีลูก เขาเพลงสานเขาต้องมีลูกโศก ลูกเศร้า ลูกเอี้ยน ลูกควาย คนไห้นี่นำได้บ่ได้เลยร้องเพลงอ่ะ มันต้องซึ้งเพลงซ่านาง
นี่
ว่าไหม ไอ้โอกาส
อย่างที่ว่าไหม
เออ บ้านเฮา บ้านเฮาแก้ตัวไหม
ปูนี่อีปี อีปี อีปี เอา เก็บลาย ไอ้เจ้า มา มาช่วยน้องแมว เอา
เดี๋ยว มึงไห้เฮ็ดหยังเลยเนี่ย
เอามันเจ็บเลย
พูดแหม เอ้า มึงไห้เฮ็ดหยังนาง
ฉันเป็นห่วงแม่ฉันจ้า
มึงเป็นห่วงแม่มึงเฮ็ดหยัง
บางเว้นเราไปก้นอีปู
บ่แม่นเรื่องราวชีวิตอีหลีเด้ บ่ได้แม่นว่าแม่มึงเกิดเหตุการณ์เด้ อีตับร้องเพลงเด้
เออ ฉันย่านอีปูนี่อีปีแม่ฉันจ้า
โอ้ยเนาะ ไปไปไป เย้พี่ เอาเลย เอาเลย ซ่าๆ ซึ้งๆ ไป ไปแล้ว
ปูหนูปี โอ้ย ที่ว่ากูดูดหนีบอีปีทะรุ่นนี่ กูเป็นปูกูกับว่าหนีบว่าสิเถ่าปะนี่
บอกไว้
หนีบ หนีบปุ๊บถือว่ายุยออกมา
นี่พอได้เห็นภาพเลยเนาะ
สิว่าซ้ำบักขนมปังลอยในน้ำนี่บ่
ดูถูกแล้วครับแน่เนาะ ทะเล ทะเล ทะเล
ถอยเนี่ยกูนี่ห้องเพลง
เออ ทะเล ทะเล อ้าว ยั่ว
ก็มีชีวิต มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกัน ไปดำดูปะการัง
เนี่ย สุดท้ายมึงเอาไป สุดท้าย โอ้ย บอกอีหนึ่งกับยังอีหนึ่งเนาะ
ทะเลาะสิ ทะเลาะสิ กูหลับได้บ่
มึงบ่อยากอายเด็กน้อยติน้ำ เด็กน้อยนี่ร้องเป็นแต่เขาโรงเรียนอนุบาลในเพลงสร้างเนี่ย
เอาร้องใส่เพลงดนตรีซ่าเนาะ
การร้องเพลงมันต้องมีหนักมีเบา เคยเบิ่งบ่ ไมค์ทองคำครูสลาบ่
สร้างนักเป็นตันผู้ใด
โอ้ย ความหมายหมายถึงว่า ให้มีลูกขึ้น ลงต่ำ สูงต่ำ หรือว่าไดนามิกเสียงเพิ่นเอิ้นน่ะ
โอ้ เสียงเข้า
เออ ให้มันมีสูงมีต่ำ มันแม่นร้องคีย์เดียว จางจางจาง มันคือทองอาขยาน
อ๋อ จ้า
ร้องเพลงมันต้องมีหนักมีเบา เอาไหม เฮ้ย เอาไหมเนาะ
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้าง ช้างมันก็จะถูกเจอเมีย บ้า
ไม่ก็เข้าใจนี่ดีเนาะ
เป็นตะเบงแต่โดนๆ พูดจ้า เสียใจค่ะ
ผู้สาวว่าตายเพราะสนาม
แค่เป็นนักร้องมันมายากกว่านี้
คะแนนโหวตส่งมาแล้วล่ะ คะแนนออกมาแล้ว เออ